ปาด ว้าย
บ่ได้เຄິ່ง
มัน
เอา ฉันไปให้
โอเค สั่นมาอีก ยังทันได้มา ยังทันได้มา ปลาดุกนะ เงี่ยงมันก่อขึ้น
เอา
เห็นบ่
เข้าไปจ้าเอาไหม
ปาดโถ นี่ทุกคน เหมือน มีทั้งปลาข่อ ปลาเข็ง ปลาดุก เดี๋ยวตักแป๊บนึงเด้อ สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีตอนค่ำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคน หาก็ลงมาแต่สวรรค์เนาะ หาก็มาฮอดบ้านประมาณ 6 โมงครึ่ง เมื่อยพี่น้อง มื้อนี้ก็ขึ้นไปแล้วก็
ไกลนะทางนะ
บ่ได้ถ่ายคลิปเลยเนาะ ไปแวะเอาเครื่องให้สาวแสงแล้วก็หลบลงมา เพื่อฮอดบ้านก็ค่ำ เพราะว่าเฮาขี่รถโดยสารนี่มันสิบ่ได้ไวตามใจเจ้าของเด้ เพราะเขาเจ้าแวะส่งเครื่องส่งคนเนาะ ก็เลยค่ำจ้า มื้อนี้ไปผู้เดียวมาผู้เดียวเนาะ ตอนนี้ซอนสิพาทุกคนไปยามลีพี่น้อง มื้อนี้ได้ยินน้องเมยโทรไปบอกว่าปลาลงลี แต่ว่าตอนนั้นซอนกำลังขี่รถใส่ทางไปสวรรค์เนาะ
ตอนเที่ยงคือลาแต่ตอนเที่ยง
และตอนเที่ยงก็ได้หลาย สาวบุญว่ายามไปสองรอบแล้ว ได้เทื่อละครึ่งถังครึ่งกะต่าว่าซั่น
โทรหาไผบ่ติด โทรหาไผบ่ติด ค่ำ โทรหาไผบ่ติด
นี่ เฮาสิไปกับสาวบุญแล้วก็ไปกับสาวเหมย ไป
สบายดี
บ่ยัง แม่สาวบุญ
แต่ละคน
เพิ่นก็ลงมายืนถ่าพ่อวออยู่ เพิ่นบ่มีผู้ใดเอาไผ เจ้าไปนำข่อยบ่ อ๋อ คนนี้ไม่ไปนะคะ สบายดีผู้บ่าว
สบายดีป้าลุง
ป้า
ไผมาอีกแล้วเป็นแก๊ง
เอ้า ข่อยสิฮู้ติ ปะ ไปซ้ำนะร้านทุกคน ไปรถใส่เกิบโบกอยู่ก็ยังย่านเปื้อน ผู้ฟูย
ใส่เกิบโบกยังมันฟงสติน
จะอาบน้ำแล้ว สมพอปี๊ผ้าคือเหลื่อมแท้ มาค่ำมืดพี่น้อง ว่าสิบ่ได้ถ่ายแล้วเด้นี่ แต่บังเอิญอีร้อยว่าปลามันยังลงหลาย ลงไปจอบปลาว่ะ เจ้าโทรหาไผ
โทรหาทุกคน
เบากี้เราไปบุญสวงเฮือเนาะ
เขาไปหาอีเมล เขาก็ถามหาคน ไปถามหาเจ้า ถามหาทุกคนที่อยู่ในเฮือน
ถามหาทุกคนที่มีช่องว่าซั่นซะผู้ เบิ่งหนทาง มันแดดเด้มื้อนี้หา น้ำนะมันไหลกะไหลจอกๆ แหละพี่น้อง ปลามันบืนลง เป็นสาวซ้ำ เออ ใหญ่หมู่แล้วยังใหม่ดูเลย นี่นี่ทุกคน ใหญ่แมงมุม มื้อในกลาง คันกลางคืนนะมันสิกางใหญ่แบบนี้ โอเค ปะ เป็นสาวส่ำน้อยขึ้นใหม่ บ่ทันมีไผกล้ามาจีบ ที่แท้ก็เฒ่าแล้ว <laughs> ทันได้อาบน้ำอาบในซ้ำ กำลังว่าสิมาหากินข้าวแลง โอ้ แต่ว่าส่งข่อยสิเปียกบ่จ้ะ มื้อนี้เขาก็หางแดงแล้ว กลางคืนสิบ่ค่อยเห็นวิวเห็นหยังทุกคน ปะ ตามสาวบุญไปเถอะผู้ ว่าอยากไปยามเบ็ดนำเด็กน้อย แต่ว่าซิมอนพรไซไปใส่เบ็ด 100 กว่าหลัง หากใส่อยู่บ้านในผู้ สวรรค์ย่างบ่ฮอดดอก
เข้าไปได้เขาก็อยู่บ้านเลยดิ
หมอโซดาบ่ออกมานำนะ
บอกก็เดี๋ยวมีสองคนค่ะ
ซิมอนตินั่น ป๊าดโถ เขาก็ดูย่างลงไปมา ป๊าด ตอนนี้ผ้าเหลือง อย่าว่านะ สิเถ่งลงมาอีกมื้อแลง มื้อนี้แดดเบิดมื้อเด้ทุกคน
หักปลาลง มีแต่ตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวลง
ปลาเข็งปลาค่อสะบุญ เดี๋ยวลุ้นตอนนี้เนาะ ว่าสิมีบ่นี่ตอนหัวแลง ถ้ากลางเว็นนี่ก็สิลงอยู่ตอนเช้าตอนเพลเนาะทุกคน ยามแล้วก็ยามมื้อแลง ยามมื้อแลงแบบนี้ก็สิเป็นตอน 7 โมง แล้วก็พอกลางคืนอีหลีมันก็บ่มีลงแล้วเนาะ แต่ว่าปลาดุกก็สิมีลงอยู่สินะ นาเฮามันปลาดุกบ่ค่อยหลาย
ปลาเข็งเนาะหลายสุด
พอได้กินอยู่ ปลาเข็งปลาค่อนะมีอยู่เนาะ ปลาดุกปลารดแล้วนี่บ่ค่อยมีแล้วพี่น้อง น้อยเนาะ แต่คันว่าพื้นแต่สมัยโบราณน่ะปลารดน่ะหลายอยู่ ตอนสอนยังว่าหลาย
มันทางก็มีหว่างปีสองปีนี้เด้
มันทางกระดับ
แต่กี้มันบ่ค่อยมี
ยังกบยังเขียดลงนะ อู้ กระปูกระปู
เขาย่างมาตอนที่ลงมาเลี้ยงงัวน่ะ มันดีดไปแทน
ปลาน่ะ กลางคืนอันนี้คือมันมืดเบิดเลยเด้พี่น้องนี่ โอ้ ฟ้าเหลื่อม แบบว่ามืด บ่มีแสงหยังเลย
มีแมงจีน
บ่มีหุนๆ หินๆ ดอก
แล้วก็มีคนลักลาเบียร์นะจ๊ะ
ลองปิดไฟย่างไปดู
โอ้ย ต้องผ่าอันนี้นะ
ค่อยเว้าเล่นซื่อๆ เปิดดีๆ แต่เดี๋ยวมันก็เบิดไฟตัว พุ่นเยียงไปทางสะพุน ค่ำมาก็บ่ได้อยู่บ่ได้เซา มาหาส่องหาแนวอยู่แนวกิน ตื่นยามมื้อเช้าก็ไปแต่เดิกๆ พุ้น มาเด้อ ลงไปทางพุ้นแล้วบ่
ยังไปกลางหลัง เข้าไปฮอดปลากระตองเหีย
ระวัง ปาดเสียงปลา
ฟังเสียง
คันแม่นว่ากลางคืนแล้วให้ซ้อนลงมาเลาะคนเดียวกลางทุ่งนี่ก็จ้างก็เอาแต่เงิน ก็บ่ลงมาเด้ น้ำมันไหลส่ำใดหาสะบุญ หลายเติบ เพราะว่าเป้งไหลลงมาแต่ไฮ่นาไฮ่เนาะ จัก มันหมานเด้อ ลุ้นเด้อพี่น้อง ลุ้นหรือหยังวะ ฝนบ่ตก บ่ได้ป่วงเด้อ บ่ตกกะมันลง สะบุญว่าก็เลยอยากมาเบิ่งเนาะ มาเห็นกับตาแม่นอีหลีบ่ หรือว่าลาวหลอกลวงเนาะ
ตักสองเทื่อ
ตักสองเทื่อแล้วอะ แต่ว่ากลางคืนนี่ใส่เกิบโบกลงมา ใส่คู่คนอยู่ อย่ามันเปื้อน จะว่านะ มึงแนะนำหมอกลงเลย เงียบอีซึมอยู่เนาะ สงัดอิงติ่งเสียงแมงอันนั้นฮ้องแซวๆ อยู่พี่น้อง ธรรมชาติของแท้ เอามาคมอันหนึ่งให้เอื้อยเนี่ย
คือบ่มีกระลงกระลอกเลย
เด้น้ำ เป็นอันใด
มีอยู่
เด้ โตหนึ่ง เห็นบ่
โตหนึ่ง ตายแล้ว แม่เบิ่งนี่ นี่ นี่ เอื้อ นั่น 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 นั่น
โอ้ นี่ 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 โอ้โห ทุกคนเห็นบ่
ปลาดุก
เออ เห็นบ่ กลางคืนน่ะปลาดุกสิลง
ปลาดุกกำลังลงอ่ะ
ปลาดุก
มันกำลังลง
ปลาดุกกำลังลง ปลาดุก นี่ นี่ นี่ปลาเข็งทุกคน มื้อนี้อีลอยปลาเข็งมันสะดิ่งขึ้นมา ปั๊บปั๊บไปยกไอ้สิอันนี้ให้ มึงเนี่ยมันก่อขึ้นได้เด้พี่น้องนี่ ໂອ້ ປາດຸກສອງໂຕ ລຸ້ນ ຕໍ່ເຍືອງແຖວລຸ່ມກໍຄືບໍ່ນັ້ນປານໃດນະ.
ສາວຄຳນ້ອຍ
<coughs> ມາເຊົາໄດ້ຊິ ມັນໄດ້ຊິລົງໃສ່ໃນນີ້ມັນນະ ໃນລີ້ນມັນນີ້ນະ. ຮະ?
ປາບມານ
ຫຍັງນະ?
ບໍ່ມີ ສາວບຸນລາວມີວິທີ.
ອໍ ເຮັດ ເຮັດ. ມື້ນີ້ຜູ້ສາວຊິຢາມໂຕ່ງສູ່ເບິ່ງເດີທຸກຄົນເນາະ. ປົກກະຕິຊິຈັບແຕ່ກ້ອງ ແຕ່ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຢູ່ນີ້ໃຫ້ສະແດງໄດ້. <laughs> ຜູ້ສາວ ເຈົ້າສະບາຍດີລະອີ່ຫຼ້າ?
ແມ່ນບໍ່?
ຂ້ອຍບໍ່ເຫັນເຈົ້າ.
ໂອ້ຍ ເຈົ້າບໍ່ທັນແກະອັນນັ້ນ.
ມັນລົງຢູ່ບໍ່?
ມັນຄ້າງຢູ່ໃນເທິງນັ້ນ ຢູ່ໃນປາຍມືນັ້ນ. ເອີ ນັ້ນຫັ້ນແລ້ວ.
ພີ່ສາວບຸນເຫັນບໍ່ປາໃນຫັ້ນນະ? ເອີ ເອີ ຢ້ຽມ ຢ້ຽມ.
ໂອເຄ.
ເບິດແລ້ວບໍ່? ນີ້ຕ້ອງສອດໃໝ່.
ບໍ່ເຫັນ.
ນີ້ ນີ້ ຮ້ອຍ
ມັນຍັງເຕັມຢູ່. ອີຫຍັງອັນນັ້ນນະ? ມັນບໍ່ໄດ້ເດ້ນະ.
ເອົາມາດູກະຖົງຂຽວໆນະ.
ໄມ້ເຮົາຢູ່ເທິງເດີ.
ປາດ ແມງໄມ້ແມງໝີ່ຫຼາຍອີ່ຫຼີຫຼໍ.
ອ້າວ
ໄປຍົກ.
ປາດ ຄືຊິໂຕໃຫຍ່. ເອົາກ່ອນ ເອົາກ່ອນ.
ແມງໄມ້ຫຼາຍດີຫຼໍເນາະ. ເອີ ຈັບ ຢ່າເພີ່ມເດີ ທຸກຄົນ. ໂອ້ຍ
ພໍແລ້ວ.
ເອົາພົດມາ
ຕາຍແລ້ວ.
ລຸ້ນ ເອົາພົດໄມ້ໄວ້ນີ້ ສາເຫດທີ່ເອົາໃສ່ນີ້ ຢ້ານມັນເຕັ້ນຄືນເນາະ ເພາະວ່າຫຼີເຮົາມັນຕ່ຳ.
ອັນນັ້ນມັນຊິເຕັ້ນ.
ປາເຫັນບໍ່?
ເອີ
ໂອ້ໂຫ ນັ້ນໆໆໆ
ເບິດໄມ້ລະ.
ຍັງ ອອກອີກກ່ອນ.
ເບິ່ງປາມັນອອກເລີຍ.
ເອົາ ເອົາ ເອົາ.
ປາດ ວ້າຍ
ບໍ່ໄດ້ເຄື່ອງ
ມັນ ມັນ
ເອົາ ຊັ້ນໄປໃຫ້.
ໂອເຄ ຊັ້ນມາອີກ ຍັງທັນໄດ້ມາ ຍັງທັນໄດ້ມາ. ປາດຸກນະ ງຽງມັນກໍຂຶ້ນ.
ເອົາ
ເຫັນບໍ່?
ເຂົ້າໄປຕັກເອົາແມ່.
ປາດໂທ້ ນີ້ທຸກຄົນ ມັນ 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 ມີທັງປາຄໍ່ ປາເຂັງ ປາດຸກ. ດຽວຕັກແປັບໜຶ່ງເດີ. ທຸກຄົນນີ້ ກໍຖືວ່າໝານຢູ່ເດ້ນີ້ ຂະໜາດຝົນບໍ່ຕົກ ນ້ຳບໍ່ໄດ້ໄຫຼແຮງເນາະ.
โอ้ ขออภัยเด้อจ้ะ ถ้าเบิ่งอยู่กระถางเด้อทุกคน อย่าเซา อย่าเซา
ขุดป่าแล้วเดี๋ยว
เอายังอยู่บ่ ปลายัง อ๋อ ทุกคนนี่ อันนี้คือหอบกลางคืน หมานหมานหมาน พอได้ป่นได้แกงอยู่เด้อเนาะ ผู้ ปลาสดๆ จากหลีพี่น้อง ปลาดุกได้สองโตบ่ ตะกี้เห็นสองโต บัดมาส่องในกระถางคือบ่เห็นซะ เดี๋ยวเฮาสิขึ้นเมือเนาะทุกคนนี่ เอามือให้อีพ่ออีแม่อยู่เถียงเบิ่ง คาราบาวแหละ ป๊าด ผมบ่คิดบ่ฝัน ลุง เดี๋ยวสิให้เบิ่ง
หิ้วมากี่หินแห่ก็หิ้วมาจนฮอดเฮือน อะเนี่ย โอ้โห ปลาดุกยังบ่ลงเนาะ
ซ้ำนี่ยังว่าบ่หลาย ปลาดุกลงสองโต ทุกคนเอ้ย ไม่มีใครอึ้งกับเราเลย
ยังใช้ปลาดุก เออ เห็นแล้ว
เอามืองมเบิ่งละบ่าว
เห็นแล้ว
ป้า ทางนี้กำลังกินข้าว กินข้าวแลง ข้าวกับปิ้งเป็ด ป้า
สบายดีพี่น้อง
อันนี้นะเขาจ้าง 100 นะ เต้นแต่เมื่อคืนยังบ่อยากจบอยู่หมดนะ <laughs> เขาให้เต้นจนแจ้ง
สิไปเต้นอยู่พุ่นเลยค่ะ
ไปแล้ว
ถูก
เต้นบ่มีเสียงเพลง
ป้าทางนี้ขึ้นมากินข้าวแลงพอดีเลย สบู่ลังมากินข้าว ปิ้งเป็ด
พวงอันตับมัน
ผู้ใดล้มเป็ดนี่แม่
อำมาลาจ้า
เนื่องในโอกาส
อยากกิน
เหรอ คิดว่าเงินเดือนออก
เงินเดือนออก
ย่าสาวซื่นผู้เด้อเลี้ยงเป็ด
ปาดโถ คือไกลแท้ คือเลี้ยงมาแต่ไกลแท้
สองโต อำมาลาตัวหนึ่ง
มื้อนี้แล้วเขาก็ได้กินของดอง
อันเลี้ยงอัน ลูกไผ่แล้วผ่านแล้วก็เลยมาเลี้ยง
เลี้ยงครอบครัวเฮานี่
ครอบครัวเฮาจ้า
ปาดโถ
เพิ่นดีใจแฮง
เพิ่นดีใจแล้วส่องผ่าน
ส่องลูกไผ่เพิ่นผ่าน เพิ่นได้เลี้ยงเป็ด ขอบใจเด้อจ้า คุณแม่ย่าสาวซื่น
ใจหลายๆเด้อ
เดี๋ยวเฮาก็สิพู้นแหละ ซอนก็สิไป
รวยเด้อ
ตั้งวงบนคันผายเนาะ ขอให้เฮงรวยๆเด้อจ้า ถูกหวยรางวัลที่ 1 เด้อเนาะ ພຸ້ນແຫຼະ เจ้าของงานก็คือสิอยู่อันคันพายพุ้นแหละ พอกินอยู่นี่มีสองวงนะทุกคน
คันพายเด้
คันหยัง
พ่อข่อยพาย
<laughs> อยู่หน้าเฮือน
อยู่บ้านสวน
บะสิเว้าอยู่หน้าบ้านสวน สาวบุญเข้ามา เมื่อยได้ย่างจนหอบ ไปอาบใหม่ ไปอาบใหม่เด้อหา เพิ่นก็ย่านขี้ตมติดคือกัน
อาบน้ำแล้ว นั่ง
นางงามๆเด้อ
จ้า อยากกินตัวใดพี่น้องเอ้ย ในใช้ตอนใดก็มีตอนเป็ด
จ่งตับไว้ให้เฮาในติดตับเบิดแล้วบ่
นี่เด้ ยังอยู่นี่ จ่งมาให้อยู่พวงหนึ่ง
อ๋อ ใส่ถั่วแจ่วติ
แจ่วตับ
อ๋อ เฮ็ดแจ่วตับ ทุกคนมาเด้อ กินข้าวปิ้งเป็ด คลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาแล้วเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาววันเด้อเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้สาววันแหน่เด้อเนาะ ไปแล้วจ้า สบายดี พ้อกันคลิปหน้า
พ่อลูกแม่ใส่สีแดงคือ
ป๊าดโธ่ ทีมครอบครัว
แดง
เฮาพี่แสดงเนาะ สมุนเนาะ เฮาคู่กัน
<laughs>
โอ้ย เงินกับปลาแดกไปนำกันนะเจ้า
เฮ้อ เจ้าเสือมากะแลง ย่างแลงแตงแลงแตงลงถง
เจ้าของเพลงนะ
จ้อยมันเว้าแล้ว